สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กับข้าวถุง จะมีอะไรอร่อยๆมาแนะนำนะครับ วันนี้ก็จะมี กับข้าวถุง เป็นประเภท น้ำน้ำ ที่จะมาแนะนำนะครับ เป็น แกงจืด ผักกาดขาว ใส่หมูสับนะครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ และก็ยังจะมีอีกหนึ่งเมนูนะครับ เมนูนี้ก็จะออกรสชาติเผ็ดนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น แกงฟัก ใส่ไก่นะครับ เมนูน้ำน้ำนะครับ ดูแล้วรู้สึกหิวกันบ้างหรือยังครับผม ดูหน้าตาอาหารนะครับ สดร้อนๆนะครับ และก็จะมีอีก หนึ่งเมนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแห้งนะครับเป็นปิ้งๆย่างๆนะครับ นี่ครับผม อาหารตามงบนะครับ แต่ก็อิ่มได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ ก็จะมีหมูปิ้ง และก็ปลาทอดนะครับ กับข้าวง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆ อีกอย่างนะครับ เป็นหมูหยองนะครับหรือว่าหมูเส้นนะครับ สำหรับกับข้าววันนี้นะครับถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับ ถ้าชอบเมนูไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หรือ อยากจะให้ แนะนำ เมนูอาหาร ประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ไปสะปะเด้อ ก็จะ ไปนำมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ กับข้าวบ้านๆวิถีบ้านๆของคนบ้านๆนะครับ และสุดท้าย ด้วย เครื่องดื่ม เป็นนมนะครับ นี่ก็จะเป็นนมขวดนม ไวตามิลนะครับ หนึ่งขวด เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ถ้าดูแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ไปสะปะเด้อ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจกันนะครับ บ้านน้อยๆหลังนี้นะครับ ก็รอกำลังใจมาเติมเต็มกันนะครับ ขอทุกท่านจงมีสุขภาพนะครับร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปสะปะเด้อ กับเมนูกับข้าวถุง ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่าน